ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ที่รักคุณเป็นอะไรไหม ขอโทษด้วยนะครับ เราไปเถอะ
เดี๋ยวครับ ปล่อยเธอไปซะ
คุณพูดเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจ
ผมบอกว่าให้ปล่อยเธอไปซะ ถ้าไม่อย่างนั้นผมจะโทรเรียกตำรวจ
ที่คุณพูดอะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ
ถ้าอย่างนั้นผมคงต้องโทรเรียกตำรวจครับ
ได้ เอาแบบนี้ใช่ไหม จำไว้ว่าอย่ามายุ่งกับฉันแล้วก็เมียของฉัน ไป
กลสี่ห้าแปดแปด กลสี่ห้าแปดแปด
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ไง ตกใจมากไหมที่เจอฉันอะ
นี่เราเคยรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
โกหก ฉันรู้ว่าแกจำฉันได้
ผมได้รับแจ้งมาว่าคุณกักขังหน่วงเหนี่ยวภรรยาไว้ในบ้านเหรอครับ
คุณตำรวจครับ ผมโสดนะครับผมไม่มีเมีย
คุณตำรวจครับมันโกหกครับ มันจำผมได้มันมองหน้าผมเนี่ยแล้วมันก็รู้ด้วยครับว่าผมมาทำไม
แต่นี่ผมไม่รู้จักคุณจริงๆนะครับผมจำไม่ได้เลยครับว่าผมเคยเจอคุณที่ไหน
โกหก
เดี๋ยวนะครับ ผมขอเช็คบัตรประชาชนคุณหน่อยครับ
ได้เลยครับงั้นผมขอเข้าไปหยิบสักครู่นะครับ
เชิญครับ เดี๋ยวก่อนครับคุณ คุณรออยู่นี่เลยครับ นายพงธิพันธ์กันหา ลองเช็คดูครับ สถานะโสดนี่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับคุณตำรวจคือผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่เมียเขาก็ได้ครับอาจจะเป็นแฟนเขาแต่คือยังไงก็ต้องมีกักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ทำลายแน่นอนครับผมเห็นกับตาเลยครับ
ถ้างั้นผมขอเข้าไปตรวจเช็คในบ้านคุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับเชิญตามสบายเลยครับ
โอเคครับ งั้นผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มารบกวนเวลาคุณน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับคุณตำรวจลองดูมือเขาสิครับมือเขามีรอยขีดข่วนแน่นอนครับ
เอ่อหมดข้อสงสัยหรือยังครับ
เอ้ยแล้วเดี๋ยวก่อนนะครับเขายังโยนโทรศัพท์ผมจนแตกเลยนะครับ เนี่ย มัน เป็นอย่างนี้ไปได้ไงครับ
ผมว่าคุณต้องพักผ่อนบ้างนะครับ งั้นผมขอตัวกลับก่อน
เดี๋ยวนะครับคุณตำรวจผมผมต้องการแจ้งความครับคุณต้องรับแจ้งผมครับ
นี่คุณจะเอาอย่างนี้จริงดิ
เออ คุณครับ คุณลงวันที่ผิดหรือเปล่าครับ นี่มันปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ ไม่ใช่ปีสองห้าหกสอง
ก็ใช่ครับแล้วไงครับ
ก็นี่มันปีสองห้าหกเจ็ดไงครับคุณ
พวกคุณเล่นบ้าอะไรอยู่เนี่ย อ๋อนี่พวกคุณรวมหัวหลอกผมใช่ไหมแกล้งผมใช่ไหม มันจะเป็นปีสองห้าหกเจ็ดได้ไง
เฮ้ยคุณคุณครับคุณ คุณ ค่อยๆลุกครับ
ออกไป
ผมไม่ได้ทำอะไรคุณครับผมแค่เอาน้ำมาให้ คุณไม่เป็นไรแล้วนะครับ คือผมจำคุณได้แล้วอ่ะหลังจากที่ผมเห็นรูปในมือถือของคุณอ่ะ เราเคยเจอกันเมื่อปี สองห้าหกสองครับ
หมายความว่าไงครับ แล้ว นายจำอะไรได้บ้างอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ
เอ่อคือ คือเราเคยเจอกันที่ลานจอดรถอะครับ คือ คุณเดินมากับภรรยาครับ
ขอโทษด้วยนะครับ ไปกันเถอะที่รัก
คือผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาต้องการจะหนีไปให้ไกลจากคุณน่ะ เขาเลยส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ
เดี๋ยว
แต่ว่าคุณก็ไม่ปล่อยเขาไป
ผมบอกแล้วใช่ไหมอย่ามายุ่งกับผม แล้วก็อย่ามายุ่งกับเมียผม
มันเลยทำให้คุณเนี่ยโมโหมากขึ้นไปอีกอะ แล้วจากนั้นคุณก็บังคับเขาขึ้นรถ แล้วเขาก็หนีออกมาได้ แล้วก็
ผมผิดเอง ผมเป็นคนผิดทุกอย่างเลย ผม ผมผิดเองทั้งหมด
ใจเย็นนะครับ
ถ้าผมปล่อยเธอไปตอนนั้น ผมควรจะปล่อยเธอไป ผมต้องปล่อยเธอไป ถ้าผมปล่อยปล่อยเธอไปตอนนั้น เธอก็คงยังมีชีวิตอยู่ ผมเป็นคนทำร้ายเธอเองอะ
ไม่นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ความรักเนี่ย มันไม่ควรจะทำร้ายกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางจิตใจอะ
ผมควรจะปล่อยเธอไป ตั้งแต่ตอนนั้น
นี่ คุณจะทำอะไรอะครับ
ผมจะโทรหาตำรวจ ผมจะรับสารภาพว่า ทั้งหมดเป็นความผิดของผมเอง คุณตำรวจครับ ผมต้องการสารภาพผิดครับ และผมพร้อมที่จะรับผิดชอบในสิ่งที่ผมทำ